สวัสดีครับ ผมนัทล้อแท้นนทบุรีแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูรถหนึ่งคันนะครับ รถที่เป็นรถที่หายากมากๆนะครับ ในตอนนี้นะ หรือว่ามันหายากมานานแล้วล่ะ รถคันนี้นะครับ เป็นวิบากเล็กนะ วิบากเล็กของค่ายการูด้านะครับ บางคนอุ้ยการูด้ามันคืออะไร จริงๆแล้วมันคือ รถของอินโดนีเซียนะครับ เป็นแบรนด์ของอินโดนีเซียที่ขายทำขายนะครับ การูด้าเนี่ยเป็นเป็นรถแบบคือมันมีทุกรุ่นแหละ การูด้าเขาทำของเขาเองนะครับ ก็มันเป็นแบรนด์ของการูด้าที่หายากนะ เป็นเป็นรถแบบ หายากเลยคันนี้นะครับ ผมได้มาหนึ่งคันแล้วผมก็เอามาปั้นใหม่ทั้งคันนะครับ ก็คือบิ้วใหม่นั่นแหละ นะครับผม รถคันนี้นะครับเป็น Garuda ห้าสิบ ซีซีนะ เป็นวิบากเล็กนะฮะ เด็กขี่ได้ผู้ใหญ่ขี่ได้นะครับ คันนี้ปั้นใหม่นะครับ เก็บสีใหม่นะครับ ล้อยางเบิกใหม่หน้าหลังนะครับ ล้อยางล้อในวงละพันและหน้าหลัง สองพัน นะฮะ ยางอีกนะครับ เส้นละ หกเจ็ดร้อย แปดร้อย สองเส้นก็พันกว่านะครับ เครื่องทำใหม่ทั้งตัวนะครับคันนี้ทำใหม่ทั้งหมดหมายถึงคือผ่าเครื่องออกมาแล้วทำใหม่ทั้งเครื่องนะ คือบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับคันนี้ นะครับ สีโครงทำใหม่นะครับ สีเครื่องทำใหม่ ทำใหม่หมดอะง่ายๆคันนี้ใครเอาไปก็เอาไปขับเล่นไปจอดโชว์ได้เลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เพราะว่าทำมาแล้วก็อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ มาดูครับนี่ดูรอบๆเลยครับ รถคันนี้ไม่มีระบบอะไรยุ่งยากนะครับ ไฟเลี้ยวไม่มี ไฟหน้าไม่มี ไฟท้ายไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เพราะว่ารถทำมาเพื่อขับลุยวิบากอย่างเดียวนะครับ เป็นมอเตอร์คอร์สยุคเก่าหายากนะครับคันนี้ เครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซี นะ แต่ผมเคยเห็นมีคนลงขายเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด ซีซี แต่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าแต่ว่า เครื่องตัวเครื่องเนี่ยมันเขียนว่า ห้าสิบ ซีซี อยู่นะครับ ล้อนะ หลังเป็นขอบ สิบสอง นะ อ่า ขึ้นซี่ใหม่นะครับ อย่างสวยนะครับ ยางใหม่นะครับ หน้าเป็นขอบ สิบสี่ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเป็นล้อของโตโยนะฮะ เฮ้ย โยโก โยโก โยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับ เบิกใหม่นะทั้งหมดนะครับ โช้คหน้าก็ยังเป็นโช้คเดิมของเขานะครับ ก็จะมีร่องรอยบ้าง แต่ผมก็เอาตัวนี้ปิดไว้นะ แต่ว่าใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ สวยนะ ผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ทำใหม่หมดนะฮะ เรียบร้อย พร้อมขับเลยนะฮะ ให้เด็กขับก็ได้ ผู้ใหญ่ขับก็ได้ ผมหนัก เก้าสิบห้า ขับได้นะครับ แต่ว่าผมตัวใหญ่ไง บางทีมันอาจจะมีขูดๆบ้าง เพราะว่าผมหนักเกือบร้อยอ่ะ นี่ นะครับ นะครับ ระบบเป็น off run นะครับ ไม่มีกุญแจไม่มีอะไรเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลย ใช้อย่างเดียวนะครับ เป็นขับเข้านาเข้าทุ่ง ขับเล่นในหมู่บ้านนะครับ หรือให้เด็กหัดขับก็ได้นะครับคันนี้ ไม่มียุ่งยากนะครับ ระบบหน้าเป็นระบบเบรกนะครับ เบรกดำนะ เบรกดำก็จะเป็นไม่มีน้ำมันนะครับ ก็คือใช้อย่างเดียวเลย มันจะเป็นใช้ผ้าเบรกของรถป๊อปดีโอนะครับ ทั่วไปนะครับ คืออะไหล่เครื่องยนต์เนี่ยใช้กับ Honda Monkey ห้าสิบ ซีซี ชาลีได้หมดนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับ ติดแล้วนะครับคันนี้ รถคันนี้นะครับ เป็นรถแคมองศาสูงนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ซิ่งซิ่งนะครับ เสียงก็เล้าๆประมาณนี้นะครับ เป็นสี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์วนนะ คลัตช์มือด้วยสำคัญนะครับ เด็กที่จะเริ่มหัดไปซิ่งวิบากนะครับ ผมว่าเริ่มจากคันนี้คุ้มเลยนะครับ มาขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ Garuda ห้าสิบ ซีซี นะครับ มอเตอร์คอร์สนะฮะ เสนอราคาเพียงนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เครื่องทำทั้งตัวนะ ล้อยางเบิกใหม่ สีเก็บใหม่นะครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ประกับคันเร่งสายระฆังทองนะครับ เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ เอาไปเลยครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ผมว่าไม่แพงนะ ซื้อเก็บซื้อสะสมซื้อให้เด็กขับนะครับ ยังไงก็มีราคานะครับ เพราะว่าเครื่องตัวนี้เป็นนี่ด้วย เป็นเกียร์ แล้วก็คลัตช์มือด้วย ห้าสิบ ซีซี คลัตช์มือ ยังไงสนใจโทรมาครับ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าแปด หนึ่งสามศูนย์เก้า ครับ ขอบคุณครับ